หลังจากที่เสาร์อาทิตย์นะคะ พาครอบครัวไปเที่ยวสระบุรีไม่มีเวลาขึ้นมาดูแปลง และนี่คือผลลัพธ์ค่ะ ป้าดา แห้งกรอบกรังเลยนะคะ ฝากพนักงานรดน้ำแต่เขาน่าจะลืมค่ะ แห้งค่ะ แต่ยังไม่ตายนะ ยังแบบแข็งแรงอยู่ อันนี้เราลดไปละ เดี๋ยวเรามา <laughs> รดต่อ โอเค ที่จริงเมื่อกี้เอามือรองไว้นะคะ ที่จริงใช้ฟอกกี้เนาะ แต่นี้ฟอกกี้ไม่น่าจะรอดละ เดี๋ยวมาติดตามว่าจะรอดจริงหรือไม่ วันนี้เราจะมาเพาะเม็ดฟักทองญี่ปุ่นนะคะ ส่วนตัวนี้จำไม่ได้ว่ามันคือเม็ดอะไร แต่เป็นไม้เลื้อย อาจจะเป็น butternut หรือเปล่านี่แหละ เดี๋ยววันนี้เรามาเพาะ2ตัวนี้นะคะ วัสดุคือใครมี peat moss ใช้ peat moss ได้เลย แต่ว่าฝ้ายนะคะจะใช้ peat moss ผสมกับ ขี้ไส้เดือนหรือมูลไส้เดือนนะคะ อัตรา1ต่อ1แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ภาชนะปลูกก็เป็นพลาสติกนะคะ ที่เรากินสั่งอาหารมาแล้วก็เหลือ ของฝ้ายจะใช้แบบมีฝาปิดด้วยเนาะ เพื่อให้ความชื้นเก็บเข้าไป มีคนมาช่วยเหรอคะ อะไรคะ อ๋อ มีคนมาช่วยนะคะ <laughs> ทำไมพี่จิ๋ว พี่จิ๋ว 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 วาย เปื้อนเลย เราก็เอาวัสดุนะคะ นี่ เข้าไปเลย เต็มถาด นี่เหมือนกัน อันนี้อาจจะเยอะไป ประมาณสูงขึ้นมา1นิ้วประมาณนี้ โอเค แบบนี้นะคะ ก่อนจะโรยเมล็ดฝ้ายจะพ่นน้ำสักหน่อย เพราะมันแห้งไป เมล็ดนี้ฝ้ายตากแห้งไว้นะ นี่ โรยลงไปเลย ให้ทั่วๆ ส่วนตะกร้านี้โรยไปเหมือนกัน เสร็จแล้วเรากลบด้วยวัสดุปลูกอีกรอบนึงนะคะ บางๆ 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 นะคะ บางๆ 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 ตามด้วยการพ่นน้ำอีกหนึ่งรอบ ให้ชื้นทั่วๆเลยนะ เมื่อพ่นน้ำเสร็จแล้วนะคะ คราวนี้นะคะฝ้ายจะลองเอากระดาษหนังสือพิมพ์นะคะ ปิดหน้าเพื่อไม่ให้แสงเข้านะคะ 1 วันแรกเท่านั้น แบบนี้ ก็ฉีดน้ำเข้าไปให้หนังสือพิมพ์มันชุ่มๆด้วย เสร็จแล้ว วันนี้วันที่ 17 นะคะ ยังไม่ได้ลงรายการ เรามาดูต้นพันธุ์กัน เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง ค่อนข้างที่จะยืดยาวออกมาแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะย้ายจากถาดเพาะแบบนี้นะคะ ลงไปที่ถาดหลุม อุปกรณ์คุ้ยเขี่ยทำแล้วนะคะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ โน โน ไม่เอา ให้ชุ่มๆเลย อาทิตย์ลาลับแล้ว แล้วนะคะ เราจะเข้าโรงเรือนกัน